ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคที่ห้าโรงเรียนเจียนหนันตอนที่ ห้าสิบสี่ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แดนอันธการเมืองเฟิง ในฐานะที่เป็นนครที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนเจียนหนันมากที่สุดปัจจุบันเมืองเฟิงไม่มีใครเป็นผู้ปกครองหลังจากการตายของหานเฟิงไปแล้ว และไม่มีกลุ่มอิทธิพลใดกล้าย่างกายหรือยึดอำนาจภายในเมืองเฟิงแม้แต่ผู้เดียวเสี่ยวลี่จึงฉวยโอกาสในช่วงที่ไม่มีใครขึ้นปกครองทำการยึดอำนาจและกำจัดเหล่าบรรดาพรรคที่แข็งข้อไม่ยอมเชื่อฟังแบบโหดร้าย ทำให้ในที่สุดเสี่ยวลี่ก็ยึดเมืองเฟิงมาเป็นของตัวเองได้สำเร็จครึ่งเดือนมานี้ครับเสี่ยวลี่ทำการยึดอำนาจเมืองเฟิงและสถาปนาพรรคเสี่ยวขึ้นเป็นพรรคใหม่เอี่ยมน้องใหม่ล่าสุดแต่เหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่เคยจับจ้องเมืองเฟิงตาเป็นมันก็ไม่มีใครเสนอหน้าออกมาแม้แต่คนเดียวพวกเขาจะรอดูปฏิกิริยาของโรงเรียนเจียนหนันส่วนในก่อน ตอนแรกพวกเขาเข้าใจว่าโรงเรียนเจียนหนันคงไม่ปล่อยให้กลุ่มอิทธิพลใดเข้ามายึดเมืองเฟิงได้อย่างแน่นอนแต่ผลสรุปกลับเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะโรงเรียนเจียนหนันส่วนในไม่มีการส่งคนหรือส่งใครก็ตามเข้ามาจัดการกับพรรคเสี่ยวแม้แต่เพียงคนเดียวทำให้ตอนนี้กลุ่มอิทธิพลต่างๆที่จับจ้องเมืองเฟิงตาเป็นมันเกิดความวุ่นวายขึ้นมา ต้องบอกว่าหานเฟิงใช้เวลาในการพัฒนาเมืองเฟิงจนกลายเป็นเมืองอันดับหนึ่งของแดนอันธการเลยก็ว่าได้ถึงขนาดที่ว่ามีคนเข้าออกอย่างมากมายในช่วงเฟื่องฟูที่สุดแต่หลังจากการตายของหานเฟิง และรวมไปถึงภาคีอันธการได้ยุบตัวลงเมืองเฟิงแห่งนี้อาจจะไม่คึกคืนแบบตอนนั้นแต่ยังคงมีประชากรและพื้นที่รวมไปถึงอาคารต่างๆให้ใช้สอยอย่างมากมายสิ่งของเหล่านี้เลยกลายเป็นสิ่งที่เหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลยักษ์ใหญ่ในแดนทการจับจ้องตาเป็นมันเมื่อก่อนเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลเหล่านี้คิดจะยึดเมืองเฟิ่งเป็นของตัวเองแต่มีความเกรงกลัวต่อสถานศึกษาเจียนหนันเป็นอย่างมากว่าสถานศึกษาเจียนหนันอาจจะส่งคนมาเพื่อเตรียมกำจัดพวกเขาพวกเขาเหล่านี้เลยไม่กล้ายึดเมืองเฟิ่งแต่พอตอนนี้ พรรคใหม่อย่างพรรคเสี่ยวสามารถยึดครองเมืองเฟิ่งและไม่ถูกโรงเรียนเจียนหนันฆ่าตายพวกเขาก็เลยเข้าใจว่าตอนนี้โรงเรียนเจียนหนันส่วนในคงไม่ต้องการเข้ามาแทรกแซงกับเรื่องตอนนี้แล้วก็เลยทำการนะครับเริ่มเคลื่อนไหวกันแบบที่ลับๆเพราะเมืองเฟิ่งเป็นเมืองที่มีดอกผลและกำไรอย่างมหาศาลถ้าพวกเขาปล่อยให้ไปอยู่ในมือพรรคใหม่เอี่ยมที่เพิ่งสร้างชื่อขึ้นมามันออกจะเสียของเกินไป ด้วยสาเหตุนี้หลังจากพรรคเสี่ยวเข้ามามีอำนาจในเมืองเฟิ่งมากก็มีกลุ่มอิทธิพลระดับกลางกลุ่มหนึ่งได้ยกคนประมาณหนึ่งร้อยคนเพื่อเตรียมตัวจะยึดเมืองเฟิ่งเป็นของตัวเองกลุ่มอิทธิพลดังกล่าวมีระดับกษัตริย์สี่ดาวเป็นผู้นำหลังจากพวกเขาเหล่านั้นได้ตบเท้าเข้าสู่เมืองเฟิ่งก็ไม่มีข่าวข่าวของพวกเขาเล็ดลอดออกมาเลยกลับมีคนสอดรู้สอดเห็นอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรรคดังกล่าวก็เลยมีข่าวกระจายมาว่า พรรคที่เข้าไปยังเมืองเฟิ่งวันนั้นถูกกวาดล้างเกือบครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งยอมสวามิภักดิ์ต่อพรรคเสี่ยวไปทั้งหมดพอข่าวลือนะครับแพร่สะพัดไปเรื่อยๆก็มีคนเชื่อมากมีคนไม่เชื่อมากตามกฎของแดนทการนั้นก็คือถ้ากลุ่มอิทธิพลใดมีระดับกษัตริย์อยู่ในกลุ่มอิทธิพลนั้นกลุ่มอิทธิพลนั้นจะนับว่าเป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นสองแต่ถ้ามีระดับจักรพรรดิจะนับว่าเป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่ง และถ้ามีระดับสูงกว่าระดับจักรพรรดิจะนับว่าเป็นกลุ่มอิทธิพลเทียบเท่ากับภาคีอันธการมีฐานะสูงล้ำไม่มีผู้ใดกล้าต่อแย่แต่ยกเว้นสถานศึกษาเจียนหนันที่มีผู้แก่งกล้าอยู่มากมายและยืนยงในแดนทการมาอย่างยาวนานสามารถกำจัดกลุ่มอิทธิพลชั้นสองได้นับว่าพรรคเสี่ยวเองก็มีความแข็งแกร่งพอสมควรทำให้นับเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลที่กำลังจ้องมองเมืองเฟิ่งตาเป็นมันเหล่านั้นเริ่มจะเจียมเนื้อเจียมตัวไม่กล้าจะเข้ามาก้าวก่ายกับพรรคเสี่ยวมากขึ้นแน่นอนว่าภายใต้ครับความรุ่งโรจน์แล้วก็ความร่ำรวยของเมืองเฟิ่งก็เลยทำให้เหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลต่างๆเกิดความคิดที่จะร่วมมือกัน หลังจากนั้นไม่นานเสี่ยวลี่ก็ได้รับข่าวมาว่าตอนนี้มีสามกลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่งกำลังตั้งตนเพื่อจะเตรียมตัวบุกเมืองเฟิ่งทำการยึดอำนาจเมืองเฟิ่งแทนพรรคเสี่ยวซะสามกลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่งจับมือกันถึงแม้ว่านะครับทัพระดับนี้จะไม่นับว่าแข็งแกร่งเหมือนกับตอนภาคีอันธการอยู่ก็ตามแต่ถ้าเกิดสามระดับจักรพรรดิร่วมพลังกันต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายต่อให้เป็นเสี่ยวลี่เองก็คงไม่สามารถเอาชนะได้ดังนั้นครับเสี่ยวลี่จำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจากตัวละครลับจะบอกว่าลับก็คงไม่ใช่ครับเพราะว่าคนที่เสี่ยวลี่ส่งจดหมายไปหาเนี่ยก็คือเสี่ยวเหยียนนั่นเองโอเคครับเราไปต่อกันดีกว่าตอนนี้ครับเหนือเวหาปรากฏฝ่ามือขนาดใหญ่ฝ่ามือหนึ่งเกิดขึ้นมาและฝ่ามือดังกล่าวก็ฟาดไปบนหน้าผายักษ์แห่งหนึ่งหน้าผายักษ์แห่งนั้นเกิดการล้าวขึ้นมากลายเป็นใยแมงมุมเตรียมตัวจะแตกได้ทุกเมื่อกลางนภาอากาศเซียวเหยียนเฝ้ามองภูเขาที่โล่งเตียนปัจจุบันกำลังจะถล่มลงมาทำให้ตัวเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ตอนนี้เขาสามารถเริ่มจับทิศทางของการฝึกตาเบิกบรรพตได้แล้วสามารถนับแสดงพลังของมันออกมาได้แบบจริงๆจังๆสักที ถึงแม้ว่านะครับระดับพลังของตาเบิกบรรพตจะไม่ได้อยู่ในระดับที่เรียกว่าสุดยอดแต่เซียวเหยียนพูดได้เลยว่าเขาขอเวลาอีกไม่นานเขาจะสามารถสร้างตาเบิกบรรพตระดับสูงสุดให้จงได้ ตอนนี้ต้องบอกว่าย่างก้าวเซียวเหยียนนับว่าดีอย่างมากย่างก้าวต่อไปเขาจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและเมื่อเซียวเหยียนประสบความสำเร็จวันนั้นจะเป็นวันที่เขาเกรียงไกรเป็นอย่างมากเซียวเหยียนได้ทำการล่อนลงสู่หุบเขาครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเศษเซียวเหยียนทำการฝึกตาเบิกบรรพตแบบเอาเป็นเอาตายจนแทบจะเรียกว่าไม่ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียว แต่ผลสำเร็จที่เสี่ยวเหยียนได้รับครับนับว่าคุ้มค่าเหนื่อยของเขาจริงในอนาคตเขาจะต้องใช้ตาเบิกบรรพตในสนามจริงถึงจะสามารถขัดเกลาทักษะได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เสี่ยวเหยียนกล่าวออกมาว่ามิเสียแรงที่เป็นทักษะชั้นดินขั้นสูงแค่ก้าวที่หนึ่งพานุภาพก็ไม่ด้อยกว่าไม้บรรทัดเพลิงกระจายเขมือบขึ้นแล้วภายหน้าต่อสู้กับผู้อื่นจะมีไพ่ตายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบในขณะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะฟื้นฟูสภาพร่างกายฟื้นฟูปานยุทธที่เสียไปในตอนนั้นครับกลับเกิดเสียงวิหกขึ้นมา เสี่ยวเหยียนก็เลยทำการนับแหงนหน้าขึ้นไปมองแล้วก็พบกับพิราบสื่อสารตัวหนึ่งที่เป็นพิราบนะครับสื่อสารของเสี่ยวรี่เขารู้ทีว่าตอนนี้เสี่ยวรี่น่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเคยบอกกับเสี่ยวรี่ว่าถ้าเกิดปัญหาที่แก้ไม่ตกให้ส่งข่าวมาให้เขาและพิราบตัวนี้ครับน่าจะเป็นข่าวดังกล่าวนั้นเสี่ยวเหยียนทำการใช้ฝ่ามือดูดเอาพิราบตัวนั้นลงมาเพื่อดูข้อความข้างใน หลังจากแกะกระบอกที่อยู่ที่เท้าของนกพิราบออกมาเสี่ยวเหยียนก็เลยทำการนะครับอ่านข้อความนั้นได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เผามาทิ้งโดยทันที เสี่ยวเหยียนทำการนะครับตะโกนเรียกใช้หลินแบบดังๆทั่วป่าเลยแต่เสียงดังกล่าวกลับไม่มีการตอบรับกลับมาแม้แต่นิดเดียวทำให้เสี่ยวเหยียนครับต้องตะโกนใหม่เหมยตูซ่าเกิดเรื่องแล้วไปกันเถิดหลังจากนั้นไม่นานครับเงาร่างสีรุ้งเส้นหนึ่งค่อยๆพุ่งทะลุมาจากดงป่า คือชัยหลินไม่มาแต่พอเป็นเหมยตูซ่ากลับมา ชั่วพริบตาเหมยตูซ่าก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเสี่ยวเหยียนครับแล้วก็ใช้ใบหน้าอันน่าถลึงเนี่ยจ้องมองเสี่ยวเหยียนแบบโกรธๆนิดๆเสี่ยวเหยียนกล่าวขึ้นมาโดยไม่สนใจใบหน้าของนางแม้แต่น้อยว่า มีธุระต้องไปแดนอัตการเที่ยวหนึ่งเหมยตูซ่ากล่าวขึ้นมาว่า อย่าเพ้อฝันให้ข้าไปเป็นลูกมือของเจ้า ถ้าข้าตายก็ไม่มีใครปรุงโอสถคืนวิญญาณให้ท่าน เสี่ยวเหยียนครับกล่าวแบบไหลลื่นเนี่ยคาหนึ่งเลยหลังจากนั้นก็ทำการขยับปีกปานยุทธอันงดงามครับแล้วก็พุ่งตัวขึ้นฟ้าไปทันทีโดยการเนี่ยไม่นะครับสนใจเหมยตูซ่าเลยเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ครับเขาเป็นห่วงเสี่ยวรี่เป็นอย่างมากเพราะเสี่ยวรี่ส่งข่าวมามันค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงไม่รู้ว่าเหมยตูซ่าจะไปไม่ไปเขาไปก่อนแล้วกันถ้าเหมยตูซ่าไม่ไปข้อตกลงก็ถือว่าเป็นอันโมฆะ เสี่ยวเหยียนเร่งรีบไปแดนทการเป็นอย่างมากเพราะเนื้อหาที่เสี่ยวรี่บอกมาครับเป็นการที่ตอนนี้เขากำลังประสบพบกับปัญหาร้ายแรงคือเหล่าบรรดาคู่แข่งกล้าจากแดนทการกำลังจะยกทัพไปตีเมืองเฟิ่งที่เขาตั้งฐานทัพอยู่ดังนั้นเสี่ยวเหยียนเลยไม่มีเวลาจะไปรวบรวมกำลังคนจากโรงเรียนเจียนหนานส่วนในแต่ว่าเสี่ยวเหยียนเองปัจจุบันก็มีพละกำลังอย่างมหาศาลต่อให้เป็นคนจากแดนทางการต่อสู้ด้วยกับเขารับรองว่ามีไม่กี่คนที่สามารถทัดเทียมเขาได้และอีกอย่างหนึ่งกองกำลังของเสี่ยวเหยียนยังมีกำลังหนุนอย่างเหมยตูซ่าติดสอยห้อยตามไปได้ถึงแม้ว่าเหมยตูซ่าจะเป็นเพียงคนเดียวก็ตามแต่ระดับพลังของนางนั้น ต้องบอกว่าเหนือกว่าซูเฉียนก็ว่าได้ สองเท่าจินหลินที่ว่าแน่ต่อกรกับซูเฉียนได้แต่ถ้าเกิดต้องต่อกรกับราชินีเหมยตูซ่ารับรองว่าตายสถานเดียวคงโชคไม่ดีแน่นอน ต้องบอกว่าเหมยตูซ่านะครับเกิดอาการฉุนเฉียวขึ้นมาเนื่องจากเซียวเหยียนบอกให้นางไปช่วยนางก็ต้องไปงั้นหรือแต่อาการฉุนเฉียวดังกล่าวครับทำให้เหมยตูซ่าเนี่ยไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ฉุนส่วนฉุนโมโหส่วนโมโหครับสุดท้ายนางก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดไปก็ไปวะเพราะเนื่องจากไม่สามารถขัดบัญชาผัวได้ผัวเป็นช้างเท้าหน้าเมียเป็นช้างเท้าหลังจะเดินจะเหินยังไงก็ต้องเดินตามเขาแต่นี่เป็นเวอร์ชั่นของนิยายนะครับแต่ความเป็นจริงทุกวันนี้ไม่รู้ว่าทางเท้าหน้ากับทางเท้าหลังเนี่ยมันสลับตำแหน่งกันหรือเปล่าโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้านะครับผมเองก็เล่นตลกตลกขำๆนะอย่าซีเรียสไปแล้วจ้า